ร้อนมากก็เลยไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาเดินแบบเตรียมพร้อมที่จะรับประทานต้มโคล้งปลาช่อนทอดกรอบที่ชายกลางทำอย่างตั้งใจเพื่อให้พี่สาวสุดสวยได้กินบอกยังทำไม่เสร็จทำต่อโดยใส่รสดีหนึ่งซองเล็กผงนัวแล้วก็น้ำปลาบอกตัดรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปด้วยมะเขือเทศใส่ลงไปแล้วก็ต้มต่ออีกสักหน่อยจากนั้นก็มาลองชิมรสดูสิว่าแซ่บหรือยังชายกลางบอกให้กล้วยมาชิมดูก่อนกล้วยชิมแล้วก็โอ้โหแซ่บมากมันเข้มข้นสะใจถึงรสถึงชาติดีจริงๆเลยอะทำได้ไงเนี่ย
ตอบ น้อง มา ผง น้อง ตาม เทศ จาก ชาย พอ และ
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเอาปลาช่อนทอดกรอบมาใส่ลงไปในหม้อต้มได้ใส่เสร็จเราก็จะไม่ต้มต่อแล้วนะคะ
ใส่
ผักชีกับต้นหอมก็ใส่ลงไปอย่างมีสไตล์ด้วยใบกะเพราแล้วก็พริกที่ตำเอาไว้
ตาม คน
สักหน่อยก็เสร็จเรียบร้อยไงบ้างคะฝีมือต้มโคล้งปลาช่อนของชายกลางนะกินไหม
เป็นยัง มาค่ะ
บานาน่าก็จะมาตักต้มโคล้งใส่ถ้วยกินกับข้าวสวยมันจะเข้ากันกว่าบานาน่ากลับมาบ้านครั้งนี้เน้นกินข้าวเหนียวอย่างเดียวเลยข้าวสวยคือแทบจะไม่แตะบ้านเรานะปลูกข้าวกินเองนะคะข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้าเลยกลับตุรกีเมื่อไหร่บานาน่าก็จะหอบหิ้วข้าวเหนียวกลับไปด้วยเยอะๆเลยเพราะว่าที่ตุรกีข้าวเหนียวมันแพงมากกิโลละตั้งสองร้อยกว่าบาทนะคะนี่ชายกลางก็เจียวไข่มาเพิ่มให้พวกเราด้วยเริ่มกินคำแรกด้วยการตักเนื้อปลามาใส่จานก็ใส่น้ำซุปลงไปให้ฉ่ำๆแบบนี้ใส่ปากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวป๊อดแซ่บหลายไม่ได้แล้วค่ะว่าเคยกินเมนูนี้ครั้งสุดท้ายตอนไหนเพราะมันนานมาก
ค่ะ เขา แตะ ทั้ง ถ้าก ไป เพราะ นี บ แล้ว ใส่ จำ กล้วยจะ
จะกินกับคุณแม่สองคนก่อนนะคะชายกลางยังไม่กินเพราะว่าเพื่อนเลิฟของชายเล็กน่ะไปหาอึ่งมาให้ชายกลางต้มให้กินดีว่าช่วงเนี้ยฝนตกหนักมาก
ชาย เพราะ พอดี อึ่ง
ออกมาเยอะมากเลยค่ะว้าวชายกลางเอาไก่มาเสิร์ฟเพิ่มด้วยบริการดีสุดๆใครได้น้องชายกลางของกล้วยไปเป็นสามีเนี่ยโชคดีมากเลยนะคะเพราะว่าจะได้กินของแซ่บๆทุกวันแบบไม่ต้องทำเอง
ว้า สุด เพราะ แต่
บานาน่าขอโชคดีก่อนเพื่อนเลยก็แล้วกันเพราะมีชายกลางเป็นน้องชายอยู่แล้ว
เพราะ
<laughs> บานาน่าก็ต้องขอตัวไปกินต้มโคล้งสุดแซ่บกับคุณแม่ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยล่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ วัน บ๊ายบาย
ค่ะ แซ่บหลาย